กำลังหาหูฟังไร้สายใช้เล่นเกมอยู่ใช่ไหมครับ แนะนำให้ดูคลิปนี้ให้จบเพราะหูฟังรุ่นนี้จะมอบประสบการณ์การเล่นเกมที่คุณกำลังตามหาอยู่แน่นอน กับ EGA H18 Wireless Gaming Headset หูฟังไร้สาย Design in Trend อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีตั้งแต่หูฟัง EGA H18 USB Receiver ที่เป็น Type C และมีตัวแปลง Type A ให้ด้วย สาย USB Type C ยาว 1.2 เมตรสำหรับการชาร์จหูฟัง และสายแจ็ค 3.5 ยาว 1.5 เมตร ที่อีกฝั่งหนึ่งเป็น Type C อีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยคือคู่มือการใช้งานที่บอกการใช้งานละเอียดเลยครับ แนะนำให้อ่านก่อนใช้งานเพื่อป้องกันการผิดพลาดในการใช้งาน มาดูกันที่ดีไซน์และวัสดุของ H18 กันครับ อย่างที่บอกไปต้นคลิปครับว่าดีไซน์ in trend ตัวหูฟังเนี่ยจะมีความ futuristic อยู่พอสมควรเลยครับ โดยจะเล่นลวดลายเป็นลวดลายแบบแถบขาวดำซึ่งให้ความรู้สึกแฟชั่นขึ้นมาพอสมควรครับ ตัวหูฟังจะเป็นดีไซน์แบบสีดำ ตัว headband จะเป็นสีขาว ส่วนวัสดุ ABS ครับ งานประกอบทำออกมาได้เนี้ยบพอสมควรเลยครับ เวลาจับใช้งานไม่รู้สึกถึงรอยการประกอบเท่าไหร่ครับ มี 3 จุดของหูฟังรุ่นนี้ครับที่ผมชอบก็คือจุดแรกเนี่ยจะเป็นที่ตัวไมค์ครับ โดยรุ่นนี้เขาจะเก็บไมค์แบบแนบไปกับหูฟังเวลาพับเก็บเนี่ยทำให้มันดูสะอาดดู clean นะครับ จุดที่ 2 คือการปรับขนาดของหูฟังครับ รุ่นนี้จะใช้เป็น headband ยางยืดที่มีการใส่ลวดลายลงไปเป็นลายทางสีขาวดำ ตรงนี้นอกจากสวยแล้วมันยังช่วยรับตัวหูฟังได้ดีด้วยครับ แล้วก็เวลาใส่ใช้งานเนี่ยไม่ต้องมาคอยดึงคอยปรับอะไรให้มันวุ่นวาย เพราะรุ่นนี้สวมได้เลย แล้วมันก็จะยืดปรับตามขนาดของหัวเราเองด้วย และอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถที่จะถอดปรับขนาดได้ด้วยครับ ถือว่าสะดวกมากขึ้นเยอะครับ ส่วนจุดที่ 3 ครับ จุดสุดท้ายคือปุ่ม volume รุ่นนี้ปุ่มเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าปกติ และ feeling การเลื่อนปรับจะมีความแข็งแรง อันนี้ผมค่อนข้างที่จะชอบมากๆ H18 สามารถที่จะใช้งานแบบ hands-free ได้ในขณะที่เชื่อมต่อการใช้งานผ่านมือถือ เราสามารถที่จะรับโทรศัพท์จะ FaceTime หรือ call LINE อะไรได้หมดเลย สะดวกมากขึ้นเยอะมากๆครับ ในด้านของการเชื่อมต่อแน่นอนครับ หูฟังไร้สายแบบนี้ต้องยัดมาให้แบบเต็มที่อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Bluetooth 5.3 Wireless 2.4 GHz Jack Audio 3.5 เรียกว่าหมดปัญหาเรื่องการเชื่อมต่อเลยครับเพราะให้มาครบแล้วสำหรับรุ่นนี้ การควบคุมก็ทำได้ผ่านตัวหูฟัง ทั้งเปิดปิดหูฟัง เปลี่ยนโหมดการเชื่อมต่อ เปลี่ยน EQ ปรับระดับเสียง ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยครับ พูดถึงการเปลี่ยนโหมด EQ ไปแล้วเราก็แวะสักหน่อยครับ หูฟังเนี่ยมี EQ อยู่ 2 แบบก็คือ Game Mode และ Music Mode โดยจะเซต Default ไว้ที่ Game Mode ครับ ก็กดเปลี่ยนโหมด EQ ได้เลยนะครับ โดยการกดปุ่ม Play ค้างไว้ แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนับว่าเป็นฟังก์ชันด้วยแล้วกันนะครับ คือหูฟัง H18 แบตเขาให้มาเยอะมากเลยครับ ให้มาถึง 900 มิลลิแอมเลยทำให้ตัว H18 ใช้งานได้นานถึง 30 ชั่วโมงแบบปิดไฟ LED และนาน 15 ชั่วโมงสำหรับเปิดไฟ LED โดยใช้เวลาชาร์จเพียง 2-3 ชั่วโมงต่อครั้งเท่านั้นครับ วิธีการดูว่าแบตจะหมดเนี่ยดูแบบนี้ครับ ไฟ LED เนี่ยจะมีไฟสีแดงกระพริบและมีเสียงเตือนในหูฟังตลอดทุกๆ นาที ถ้าใกล้หมดแล้วก็แนะนำว่าให้เสียบชาร์จเลยนะครับ แต่ถ้าอยากใช้งานต่อเนื่องก็แนะนำให้ต่อแบบแจ็ค 3.5 ก็จะใช้งานต่อได้เลยโดยที่ไม่ต้องเปิดหูฟังนั่นเองครับเรื่องของเสียงหูฟังรุ่นนี้ทำออกมาได้มาตรฐานครับเสียงกลางไม่แหลมเกินไปเสียงเบสไม่ได้มาเป็นลูกมากแต่ว่าก็ยังมีความกลมกล่อมอยู่นะครับใช้ฟังเพลงได้ไพเราะความกว้างของเสียงก็กว้างพอประมาณใช้งานได้หลากหลายครับผมได้ลองเอาไปทั้งดูหนังฟังเพลงเล่นเกมเหมือนรุ่นนี้จะเด่นไปทางการเล่นเกมซะมากกว่าครับเสียงในเกมเนี่ยได้รายละเอียดค่อนข้างที่จะครบแยกเสียงเท้าซ้ายเท้าขวาได้แล้วผมก็ได้เตรียมเสียงจากหูฟังให้เพื่อนๆได้ลองฟังแล้วครับเดี๋ยวลองไปฟังดูนะครับว่าเป็นยังไง
Say I'm contagious, 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. They left me for dead, I guess they'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. They'll never, never, never learn.
Just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we
ในส่วนของไมค์ทำออกมาได้เสียงใสคมชัดรับเสียงแบบรอบทิศทางได้ไม่มีตัดเสียงรบกวนนะครับเอาไปสื่อสารได้ดีเลยครับอีกฝ่ายก็ได้ยินเสียงเราค่อนข้างที่จะเคลียร์เลยในการใช้งานเสียงของไมค์จะมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับเสียงที่ได้มาจากการเชื่อมต่อบลูทูธก็จะเป็นเสียงอีกแบบส่วนการเชื่อมต่อแบบ wireless ก็จะเป็นเสียงอีกแบบเดี๋ยวลองไปฟังดูนะครับว่าแต่ละโหมดเสียงจะเป็นยังไง
อันนี้เป็นการ test เสียงนะครับผมจากไมค์ของหูฟัง EGA H18 ตัวนี้นะครับผมผ่านการเชื่อมต่อแบบ Wireless 2.4 GHz นะครับ อันนี้ผมแสดงให้เห็นเลยนะว่ามันสามารถที่จะใช้งานกับมือถือที่มีการเชื่อมต่อแบบ Type C ได้นะครับ อันนี้ผมใช้ USB Type C กับ iPhone 16 Pro นะครับผมก็เสียงจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังแบบ Wireless กันต่อเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับผมผ่านการเชื่อมต่อกับมือถือเช่นเดียวกันนะครับ เสียงที่ได้ยินตอนนี้นะครับเป็นเสียงจากการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ 5.3 นะครับผมเข้ากับระบบมือถือของเรานั่นเองนะครับแต่จริงๆแล้วการใช้งานบลูทูธเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมกับอุปกรณ์ที่รองรับบลูทูธได้หมดเลยนะครับรวมไปถึงการเชื่อมต่อแบบ wireless ด้วยเช่นกันนะครับผมเสียงที่ได้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับสังเกตได้ว่ากราฟเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเต็มกราฟมากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นให้เราเบาเสียงของตัวเองนะครับเบาเสียงการพูดของตัวเองนะอันนี้ผมอาจจะพูดดังเกินไปนะครับผมถ้าพูดเบาก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ผมลองพูดเบาๆดูนะครับก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ผมลองเสียบแจ็ค 3.5 เข้ากับมือถือของผมนะครับเสียงก็จะประมาณนี้มันจะมีความแตกต่างกันของเสียงอยู่อย่างที่ผมบอกไปในคลิปนะครับว่าไอการเชื่อมต่อ3ระบบเนี่ยมันจะให้เสียงจากไมค์เนี่ยที่มันไม่เหมือนกันนะครับลองไปฟังดูนะครับว่าชอบเสียงประมาณไหนแต่เท่าที่ผมลองวิเคราะห์ดูแล้วนะครับผมวินิจฉัยดูแล้วนะฮะเสียงที่ได้จากไมค์ตัวนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อแบบ wireless แบบบลูทูธแบบเสียบสายนะครับมันยังคงให้ความชัดของเสียงในระดับที่สามารถที่จะไปสื่อสารได้เลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดอยากได้เสียงที่มันชัดขึ้นจริงๆแนะนำให้เชื่อมต่อผ่านแจ็ค 3.5 นะครับเพราะว่าการเชื่อมต่อแบบสายตรงแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เสียงเนี่ยมันมีคุณภาพมากกว่าแบบไร้สายนั่นเองนะครับ
มาถึง part ของการเชื่อมต่อกันบ้างดีกว่าครับ หูฟังรุ่นนี้ทำได้ง่ายมากครับบลูทูธก็แค่เปิดหูฟังขึ้นมาแล้วกดปุ่มเปิด 2 ที จะเป็นการเปลี่ยนโหมดไปที่บลูทูธแล้วเราก็หาสัญญาณเชื่อมต่อได้เลย ส่วนการเชื่อมต่อแบบ wireless ก็นำ receiver ไปเชื่อมกับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ เปิดหูฟังไปที่โหมด wireless แค่นี้ก็ใช้งานต่อได้แล้วครับ ที่น่าจะถูกใจชาว Type C ก็นี่แหละครับ หูฟังเขามี receiver Type C ให้ใช้งานเลย สามารถต่อตรงแล้วก็ใช้งานได้เลยครับและนี่คือสเปคของหูฟัง EGA H18 เพื่อนๆสามารถที่จะกดหยุดเพื่ออ่านได้ครับ EGA H18 เป็นหูฟังที่ค่อนข้างที่จะใส่สบายนะครับผมตัว earmuff เป็นแบบผ้า ตรงนี้ไร้กังวลเรื่องความร้อนเลย แล้วก็เป็นหูฟังสาย gaming ที่เน้นไปการเล่นเกมมากเลยนะครับ ถ้าชื่นชอบอยากลองฟังลองสวม มีให้ลองที่หน้าร้านตัวแทนจำหน่ายต่างๆของ EGA แต่ถ้าอยากสั่งซื้อเลยกดสั่งซื้อได้เลยตามช่องทางออนไลน์ต่างๆ และผ่านทาง Official ได้เลย ฝากติดตามพวกเราและรอดูคลิปใหม่ๆของพวกเราทางช่อง EGA ZONE Official ได้เลยครับตอนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ